อุ้ยเสียงมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกล้องให้เขาก็ได้ มาแล้วจ้า ลูกค้าขอมาอู้ตัวแรกก็รีเลย เหมือนเดิมค่ะเห็นป่ะเบน มุมกล้องเห็นไหม2,500พี่ยังโปรอยู่นะรอบหน้าไม่รู้จะ 2,500 หรือ 2,900 นะ ตอนนี้ยังให้โปรอยู่นะ
เออได้ซื้อรีบได้รีบ
เออรีบเลย น่าล็อตเนี้ยเหลือไม่เยอะแล้ว ไม่ตรงเหรอ หรือสูงไปปะ ลีค่ะพี่ ลี ทอมมี่ค่ะ ทอมมี่เด้อตัวนี้ มันสูงไปป่ะวะ เบนมันสูงไปไหม
ตัวกลางอะน่าจะสูง ไม่เห็นข้างล่างแน่เลย
<laughs> ไม่หมายถึงขาเนี่ย ทำไงอะ
และข้างบนแหละถูกแล้ว
เห็นไหมวะ ขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึงนะพี่มันสูงไปอีก โอเค2,500ใครรับรีวิวส่งฟรีพี่ๆสามารถสั่งสินค้าได้เลยนะหนูเปิดร้านปกติวันนี้นะคะพี่ กางเกง4-5ส่วนผ้าป้ายส้มรอบนี้ยังโปรโมชั่นให้ 2,500 บาทอยู่นะคะ ใครสั่งได้สั่งเลย โหพี่ดูตัวนี้ดิ ยังไม่ได้ใส่เลยป้ายห้อยมาเป็นพวงเลยค่ะตัวนี้เป็นเอวยืดด้วย คุ้ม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  เดี๋ยว ผู้ลายดอกสวยค่ะ นี่ ทรงคาโก้นะคะตัวนี้
งงที่มึงที่เขาให้มึง F อะเสื้อเด็กปะวะ
อก34ไงเพื่อน
บอกแค่32เอง
เธออก 3
ทำไมมันเล็กจังเลยอะ
ใช่เหรอเอานี่วัดดูดิ
เสื้อ เป็นขอบไง
เหรอ
ใส่แบบขอบไง
ไม่เอาสายวัดวัดดูดิ
โอ้โหสีดำดำใหม่มากพี่ดำสนิท
อือหือ
วัดไปก็เท่านั้น F มาแล้ว
ลอยใช่
ดูดิสีฟ้าสวยมากเป็นเอวยืด
เออสุดป้ายหนัง
โปโลปะ
ไม่ใช่อะ
โปโลใช่ใช่
ใช่เหรอ อ๋อ
โปโลค่ะพี่ตัวนี้โปโลป้ายหนังนะคะ โปโลป้ายหนัง บางตัวเป็นแบรนด์นะพี่นะ เอาไปคัดไปแยกทำราคาได้เลย ใครจะดูดิ สวยเลยตัวนี้
สวยจริงๆเลย
เอวยางยืดก็มีนะคะ ดูสิ
ทีนี้ก็ว่าฮาร์เลย์ไม่ได้ละ ทำ ใช่ แต่มันคนละอัน
มารวยไม่เอาครับ มารวย ใครรับลูกรีวิวได้เลยนะคะพี่ อุ้ยตัวนี้สวยมากลายดอก
เยอะขนาดนั้นเครื่องซักผ้ามันปั่นไหวเหรอ
สองรอบ
โอ้ลายดอกสวยเลยพี่ตัวนี้
สองรอบ
ไซส์กำลังดีนะคะไซส์แม่บ้านกำลังดีเลย
ดีนะ อันเนี้ยดีจังเลย
เมื่อกี้สูงอยู่ <laughs> สูงอยู่
ใครกินส้มตำมั่ง มีใครตอบรับกูเลย
กินอ่ะวันนี้กินนะ
ตามไทยเหรอ
ตามไทย เอ๊ะวันนี้กิน
ไอเหมียวกินส้มตำเปล่า
โอ้ยลี
เห็นไหมเห็นไหมมีลูกค้านี่
ลี
อะไรกินได้
แดงแป๊ด
แต่พี่เมย์ไม่กินพี่เมย์ปวดท้อ
<laughs>
ง
แก่แล้ว ของไม่ดีแก่แล้ว
ฟันไม่มีแล้วเมฆ
โอ้ย ลีมาอีกแล้วจ้า มีแบรนด์นะพี่ มีแบรนด์ให้ลุ้นนะ
ต้องจับมือยังไม่มา
เสื้อป้ายจับมือยังเลยคุณพี่
ตู้หยุดยาวไงตู้ออกไม่ได้
ตู้จับมือ รอก่อนเด้อ
นิดนึง
ครับผม
สบาย
อุ้ยสวยนี่ งานสวยเหมือนเดิมพี่จ๋า ใครเอารีวิว จัดได้เลย ใครจะสั่งลูกใหม่สั่งได้เลยนะคะ โปรโมชั่นให้อยู่เด้ออุ้ย ป้าขายอยู่หน้าเซเว่นไม่ใช่เหรอวะวันนั้นอะ
ผมยาวอ่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยจังเลย แบรนด์
อะไรไม่รู้
ผ้าลินิน
เขามีตัวขาย
ตัวนี้ผ้าลินิน 100% ค่ะ ลินิน100ตัวนี้
120ได้ปะ
สวย รุ่นนี้ขายดีค่ะ รีวิวบ่อย โอ้ลายนี้สวยมากเลย ตัวนี้ลายสวยเลยพี่ ตัวนี้ลายสวยมาก ตัวนี้ป้ายห้อยเลย โอ้ ลี พี่ดูลีตัวนี้ดิ ลีแบบป้ายห้อยมาอย่างนี้เลยค่ะ ยังไม่ได้ใส่เลยพี่ ลีป้ายห้อยหนักมาก
กล้วยแดงแป๊ดเลย
ดูดิ
โอ้โหอันนี้เดี๋ยวเอาไว้
ล่างสุดเลย ลายสวยค่ะ ลายดอก
กล้วยกล้วย
บานาน่า
ว้าวลุยเลยเหรอ
แต่ไม่ได้ทำข้าวนะ
ลุยเลยเหรอ
ทำส้มตำ
จะทำไก่
เอ้ยเอ้ย ต้มไก่อ่ะ อืม
เดี๋ยวต้มหมดเลย
อืม ต้มหมดเลยพี่ก็ต้ม
โอ้ย ลายดอกค่ะตอนนี้ งานดีนะคะ ผ้าดีผ้าสวยใส่สบายเลย ลินินอะ
Sorry.
ตัวนี้ของ Uniqlo ค่ะพี่เห็นไหมบางทีมันมีแบรนด์นะคะ แบรนด์แบบติดมาให้เราทำราคาได้อะ ผ้าลินินเหมือนผ้าลินินเลย ผ้า50/50อุ้ยพี่ Uniqlo ตัวนี้สวย ดูดิ Uniqlo เลย
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะได้100 กว่าตัวอยู่แล้ว140 ตัวบวกลบได้เลยลูกหนึ่ง ลายจุดน่ารักน่ารักจ้ะ
อืมเอานอนไม่ไหลอ่ะ
มันเป็นกาแฟ เป็นห่วงมากเลย อยู่กับทุกวันเลย มันไม่แคร์หรอก
กินให้มันทันดี
กินแล้วไม่ได้นอนกินแล้วใจสั่น
แต่ก็ โอ้ ลม
ใครรับได้เลยนะพี่นะ โอ้ย งานสวยจ้ะ เอาไปรีดนิดนึง ลายสก๊อต
ไปห้อยใหม่
ใหม่อีกแล้วพี่เดี๋ยวขอโชว์หน่อย ขอโชว์นะ ป้ายห้อยมาเป็นพวงอีกแล้วค่ะตัวนี้ ป้ายห้อยมาเป็นพวงเลย สีคุมโทนนะจ๊ะรุ่นนี้สีแบบ โทนเรียบร้อยสุภาพ ด็อกเกอร์ มันเยอะจังวะลูกเนี้ย
อืม
เนาะ
พี่ก็ถึงบอกว่าทำไมเยอะจัง
ทำไมลูกนี้มันเยอะจังเลยพี่
ปกตินี่หมดแล้วนะ
เออทำไมลูกนี้เยอะจังวะ
แบรนด์เหมือนแบรนด์เมื่อกี้สีขาว
เออ อุ้ยลายสก๊อต
นี่สีแดง
โอ้เยอะจัง กระสอบนี้แลดูเยอะๆ อุ้ยตัวนี้เก๋ปะ ตัวนี้ใหม่กริบเลยพี่ป้ายห้อย ตัวนี้ลายดอกสวยเลย นี่เหมือนป้ายลินินเลยนะไม่ใช่ คาโก้ คาโก้ นี่เหมือนป้ายลินิน
ใช่ปะ
เหมือนจะใช่ป้ายลินิน นี่ไง
ไม่เข้าใจว่าคนรับแต่รับไม่หมด
<laughs> ตัวนี้ลินิน100ค่ะอ้าวรับรีวิวใครรับรีวิวเนาะตัวนี้ลินิน100เห็นไหมพี่ ลินิน100พี่อ๋อลูกค้าประจำของเรานี่เองได้เลยคุณพี่จัดไปกระสอบละ 2,500 ค่ะพี่กระสอบเนี้ยจัดโปรอยู่นะ จัดโปรอยู่นะ 2,500 เนี่ยปกติมันจะอยู่ที่ 2,900 นู่นแหละ
อะไรออกมา
ไม่รู้จะหมดโปรเมื่อไหร่นี่นะคะป้ายอยู่ไหน ดูกระสอบนี้ดิพี่หนูได้แบบลีป้ายห้อยมาเป็นพวงอย่างนี้เลยอะ มีลีมีทอมมี่มีโปโลนะคะมีแบรนด์ให้ลุ้นแล้วแต่กระสอบออกมากออกน้อยนะคะแต่ที่ไม่ต้องลุ้นก็คือ ผ้ามันจะ สะอาดขายง่ายนะคะใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ